ซื้อเพิ่มเหมาหมดนี้เลยครับแต่ นี่สวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ชม มาเจอกันแล้วนะครับ หมอเอื้อมเลยคุณผู้ชมอร่อยมากครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้มาเจอกันแล้วนะครับผม วันนี้ก็จะขึ้นบนดอยอีกแล้ว วันนี้จะเอาของกินไปให้แม่อีกแล้วนะครับผมไปแลกเปลี่ยนของกินด้วยนี่จะเป็นจิ้นหมูพวกจิ้นไก่ครับโอ้โหหนักมากครับคุณผู้ชม อันนี้จะเป็นไก่นะครับ ไก่เป็นๆนี่แหละครับผมเอาไปให้น้องเลี้ยงที่บ้านตรงนี้ก็จะเป็นพวกไก่ย่าง พวกนี้ลิ้นจีนะครับผมแล้วก็มีเห็ดด้วย อันนี้เห็ดเอาไปให้แม่ อันนี้จะเป็นเห็ดฟางนะครับเพราะแม่อยากกินนะครับผม นี่แหละของกินก็เยอะแยะเลยนะครับผมไป เดี๋ยวไปเจอกันบนดอยนะครับผม let's go แล้วก็ นะครับผมเมื่อกี้ไก่ยังไม่พอนะครับเพิ่งได้มาแค่3ตัวนะครับผมวันนี้คอร์ชันจะเวสซื้อไก่นี่ข้างหน้านี่นะครับ ซื้อไก่โอ้ตอนนี้ก็ฝางอำเภอฝางดอยอ่างขางนะครับผม พอดีมันจะมีร้านไก่ย่างตรงนี้นะครับผมไก่ย่างวิเซียนนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีไหม เห็นไหมกล้องนะ โอ้โหรถเยอะมากเลย อ๋อวันนี้ตลาดนัดครับผมตรงนี้จะเป็นตลาดนัด ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ เมื่อกี้ซื้อมา3ตัวแล้วพระชานจะซื้อไปเปลี่ยนตัว เดี๋ยวพระชานจะซื้อเพิ่มนะครับผม ซื้อเพิ่มเหมาหมดนี้เลยครับ แต่ปลาไม่ได้เอานะครับผมเดี๋ยวจะเอาปีกด้วยนะครับปลามันไม่มีแล้วนะครับผม ตอนนี้อันนี้ได้หมดใช่ไหมครับ
ได้หมดครับ
อ๋ออันเดียวเดี๋ยวเอาปีกนี้เพิ่มครับผม เอาเพิ่มอีก4ไม้5ไม้ครับผมเอาเพิ่มอีก5นะครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับผมไม่เมาอีกนี่ตัวนี้ก็จะ ซื้ออีก5ตัว แล้วก็พร้อมกับข้าวของน้องบ่าวด้วยนะครับผมว่าน้องบ่าวเอาของกินมาส่งให้ บริษัทก็เลยซื้อกับข้าวไปให้กินด้วย มีไก่ย่างแล้วก็ข้าวเหนียวด้วยนะครับผมนี่ ไป let's go ไปต่อครับเลี้ยวเข้านี้นะครับผมเลี้ยวขวาเข้านี้เลยโอ้นี่เป็นกัดตลาดนัดตะกล้องอ๋อ ผมเยอะมากครับ วันนี้วันอาทิตย์ด้วยนะครับเป็นตลาดนัดโอ้ยย้าย <laughs> จะข้ามถนนไม่รู้เลย นี่ คนเยอะมากเลยนะครับวันนี้ ตอนนี้ก็ขึ้นดอยแล้วนะครับผมโอ้จะขึ้นไปโม้นนู่นแหละครับผมอันนี้ก็เริ่มแงนหน้าขึ้นแล้ว ก็มาเรื่อยๆเลยโอ้หมอก เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกนะครับผม เมื่อคืนฝนตกก็ได้มีหมอกเยอะหน่อยนะครับถ้าไปอยู่ข้างบนอันนี้อากาศคงจะดีมากเลยนะครับผมวันนี้ก็มาถึงตีนดอยนี่แล้ว เดี๋ยวจะขึ้นแล้วนะครับ มาดูดอยกันนะครับผมว่าขนาดไหนนะครับ สุดๆเลยนะครับ นี่เป็นลิ้นจี่หมดนะครับ นี่ไม่ค่อยตกนะครับเพราะ นะครับผมเรื่องน้อย บรรยากาศใช่เลยนะแต่ก็ มาจากบนภูเขาจะประมาณนี้แหละครับผมบรรยากาศบนดอยนะครับบรรยากาศบนดอย นี่ครับผมตอนนี้ก็จะเป็นลิ้นจี่หมดแล้วครับแถวๆนี้นะครับผม ลงมานะครับผมนี่ก็จะเป็นสวนชาวบ้านนะครับ มีลิ้นจี่มีส้มด้วยนะครับผม ม่วงด้วยนะครับแถวนี้เป็นมะม่วง ส้มนี่จะเป็นส้มนะครับผม ส้มเยอะอยู่นะครับแถวนี้ ความหวาน แล้วนี่มองเห็นข้างล่างเลยนะครับผม เห็นไหมนะกล้อง สวยไหมครับบรรยากาศ สวยมากเลยนะครับผม เอาล่ะก็จะมาถึงบ้านเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าได้อะไรมาบ้าง ลงมาแล้วก็ เอา แม่นคนสารเทเหรออ๋อ <laughs> แม่นเทก็ นี่เห็ดเพาะ โอ้โห ของอร่อยของอร่อยประจำปีนะครับผมวันนี้ไม่ได้เอามาเยอะนะครับเอามาพอประมาณ ทำอะไรกินดีครับผม นี่ ก็ นี่ดู หอมอยู่เลยครับคุณผู้ชมแล้วก็มีนี่ด้วยนะครับผม ของผักของผัก อันนี้ก็เห็ดเผาะเหมือนกันครับผมอันนี้ผมห่อกองมาแล้วนะครับ นี่ก็มีเยอะมากเลย ไม่มีอะไรแฮม เป็นอะไรเอ่ยอันนี้ถ้าเป็นพวกผักแหละครับคิดว่านะ ว่าน่าจะเป็นพวกผักอะไรสักอย่าง โอ้มีกระเทียมด้วยนะครับผม แล้วก็มีปลาด้วยนะแต่ก็ไหน นี่ถั่วเน่าก็มี ครับผมถั่วเน่าโอ้ถั่วเน่ามีหลายอย่างนะกล้องโอเคโอเคเขียนเดี๋ยวนะโอ้มีปลาสดด้วยนะครับผมอันนี้กระเทียมนะครับผม นี่จะเป็นกระเทียม ที่บ้าน ต้องมากินละเดี๋ยวมันจะไม่มีแล้วโอ้มีถั่วเน่าทรงเครื่องด้วยนี่ นี่ก็ อันนี้น้องหมาทำเองนะครับผมน่าจะเอามาให้ ที่บ้าน โอ้ อันนี้มันคืออะไรเอ่ยอ๋อนี่ไก่ แต่กล้องได้กินจิ้นไก่นั้นแต่กล้องเนอะอันนี้ถ้าจะลุงมันนะครับผม คุณลุงมันบอกว่าลุงมันทำไก่เมื่อวาน นี่ มีไก่ย่างมาแล้ว เดี๋ยวมีปลาสดด้วยนะครับผม โอ้โหจริงๆด้วยแล้วก็ ปลาสดๆด้วยนี่ โอ้น้ำออกหมดแล้วเนี่ย เพราะว่าน้องบ่าวไปซ่อมมาเมื่อเช้าเนี่ยนะครับผม ได้แล้วก็เอาขึ้นมาแล้วนะครับเอาขี้เราเอาขึ้นมาเนี่ย โอ้โหพวกปลาโค้งแห้งโอ้เดี๋ยวล้างก่อนนะครับผมปลาดุกด้วยตากล้อง ของโปรดของตากล้องเลยอันนี้มียอดหมากเม่าด้วยนะครับผมนี่ยอดหมากเม่ามาพร้อมเลยนะครับผมยอดหมากเม่า แล้วก็ นี่ ปลาดุกแล้วก็โอ้โหทำไมใส่ถุงแบบนี้ โกมันออกแล้วอันนี้ปลาดุกนะครับผมปลาดุกนา นี่ นี่เป็นผักอะไรเอ่ยอันนี้จะเป็น นี่ตากล้องเลย เย็นเย็น ไปขายแล้วนะครับ ไปขาย เห็ดเพาะก่อน นี่โอ้ผักหวานป่านะกว้าง นี่ผักหวานป่าด้วยอันนี้ของจริงด้วยนะครับผมผักน้ำแล้วก็ผักกูดนะครับ โอ้ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับผมจะให้โค้ชชานทำอะไรกินลองเม้นบอกหน่อยนะครับผม เดี๋ยวโค้ชชานจะไป ขายเห็ดก่อนนะครับขอลาไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้โค้ชชานด้วยนะครับสวัสดีครับ